แม่ปวดหัว หนูจะให้แม่ไปรักพ่อเลย
ค่ะ
แม่ไม่ให้หนูมีแฟน
ก็ไม่ให้มีแล้วไง ก็แม่บอกว่าโตอีกนิดนึงจะให้มีแฟนโอเคไหม
ก็หนูโตแล้วไง
ให้โตก่อนเนี่ย อันนี้ยังเพิ่ง4 ขวบเอง ต้อง
4 ขวบหนูก็โตเป็นสาวแล้วแม่
ต้อง18ขวบโตเป็นสาวมีแฟนได้
18 ขวบอย่างแม่เหรอ
ตอน ใช่ตอนนี้เป็นเพื่อนกันก่อนไง กับกันใช่ไหม กันหรืออินทัศ
หนูจะเป็นแฟนกันอินทัศ
อืมก็เป็นเพื่อนกันก่อนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันก่อน
แต่ก็มามัวแต่มาจูบหนูอ่ะ
อืมอืมอืม
อ้าว ก็ไอ้นี่หนูก็บอกกันเนี่ยจุ๊บเราไม่ได้นะเดี๋ยวพ่อเราดุ โอเคไหม
กูก็บอกว่าอย่าแต่เราไม่รักนะ
อ๋อถ้าไม่ให้หอมเดี๋ยวกันไม่รักอย่างเงี้ยเหรอ ไปก็บอกไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันได้
กันก็บอกว่าไม่รักอีก
เหรอ
ไม่รักก็อย่ารักมันเอง
กันอยากให้หนูเป็นเจ้าหญิง ส่วนกันเป็นเจ้าชาย
อ๋อ ไปบอกกันว่าแต่ถ้ามาจุ๊บเราจุ๊บไม่ได้เพราะว่าพ่อเราดุนะพ่อเราเป็นตำรวจ พ่อเรามาจับ
ไม่เอา พ่อไม่ได้เป็นตำรวจ
แสดงว่าอยากให้กันจุ๊บ
ไม่ใช่ หนูแค่ ว่าการมันเขาอายเขานะ กันก็บอกว่าไม่เป็นไร เป็นแนว
อ๋อก็กันเป็นผู้ชายไงกันเลยไม่เป็นไรแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงไงให้ผู้ชายมาจุ๊บมันไม่ดีนะคะ
ก็มาดูหนูเองอ่ะ
เออทีหลังมาไปก็บอกว่าทีหลังกันอย่าจุ๊บเรานะเราเขินเราเป็นผู้หญิงพ่อเราดุพ่อเราไม่ให้ผู้ชายมาจุ๊บ
โอ้ยหนูไม่พูดเขินหรอก
เอ้า ทำไมอ่ะ
ก็หนูอายอ่ะ
อ๋อเหรอ เนี่ยอายเขาก็เรียกว่าเขินเนี่ยอาย
เอ้ยไม่หนูอาย บัตรสีเขา
โอเคบัตรสี บัตรสีนี่มันภาษาใต้ภาษาอะไรเนี่ย แต่ว่าอินทัศไม่ได้จุ๊บใช่ไหม
อินทัศเก่งแต่อินทัศมากินน้ำแดงของหนู
อ๋อจริงเหรอ
เอา
หนูก็ไปล้างขวดน้ำ
อ๋อ
อย่าจะไก่กินเลยไม่ได้
ก็เขาก็ไปล้างขวดน้ำแล้วก็
ไม่หนูแค่มาวางเฉยๆ
อ๋อ
ทัศก็มากิน
อืม
หนูก็บอกว่าไม่ได้ทัศก็ยอมมากิน
อืม
หนูไม่รักทัศแล้ว ถ้าทัศแบบทำแบบนั้นน่ะ
อืม หนูก็บอกทัดดีๆไง
ทัศจะทำแบบนี้สิ
อืม